มันไม่มีครับมันแล้วแต่คนแต่ว่า คุณก็ต้องอย่าคิดว่าคุณจะเปลี่ยนเขาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ไอ้อะไรที่ผมเคยเอ๊ะตั้งแต่วันแรกๆนะผมยังเอ๊ะอยู่ทุกวันนี้เลยแล้วผมก็นึกว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆขัดเกลาเดี๋ยวเขาก็สังเกตว่า เราแบบ แบบชอบทักเรื่องเดิมๆ ก็ทักอยู่ก็เราก็คงทักกันตลอดไป
ใช
และเรื่องที่เขาทักผมก็เป็นปัญหาเดิมๆ
่
อืม
เราไม่ได้เปลี่ยนกันเลยแต่เรารับได้ไงเราชอบด้วยซ้ำเลยมันก็คือ อย่าพยายามเปลี่ยนใครถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนเขาหรือเขาพยายามเปลี่ยนคุณก็คงต้องหาคนใหม่แหละผมว่า
อืม
พี่ฮาน่าทราบไหมครับในสิ่งที่พี่เล็กเอ๊ะ
ทราบค่ะ เขาบอกบางทีฉันน่ะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว เธอยังไม่เปลี่ยนเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
อ่
ใช่
นะคะ
า
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> ไม่ตกใจ
ใช่ไม่ตกใจไม่ตกใจ
สม่ำเสมอ
ใช่ เสมอต้นเสมอปลายค่ะ เราเลยอยู่ด้วยกัน 16 ปีมา เราจะไม่เปลี่ยนไป
ใช่
แม้ในทางที่ดีหรือแย่
เออ <laughs> พี่พูดถึงกับเวอร์เลย
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นดีกว่า